สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ครูอ้วนเนาะ สิพามาเฮ็ดหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ใส่หมูที่มันเป็นเนื้อธรรมดานี่แหละนะคะ หมกแล้วกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มันสิแซ่บบ่ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดง่ายๆ เลยเนาะ ง่ายที่สุดเลยค่ะ การหมกหน่อไม้นี่ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ มาเบิ่งลองเบิ่ง มาเบิ่งลองเบิ่ง ผู้ใดอยากกิน เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดแล้วหมกแล้วแซ่บค่ะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ เคี่ยนหน่อไม้ ต้มหน่อไม้จืดๆ เอาย่านาง เอาหยังใส่ ซอยหมูหั่นใส่ค่ะ เติมบักพริกนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรสใส่ อันนี้เป็นการหมกหน่อไม้บ้านเฮาเนาะค่ะ หมกหน่อไม้นะคะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีหน่อไม้ที่เฮาต้มจืดแล้วนะคะ เฮาเคี่ยนแล้วก็ต้มจืดๆ นะคะ แล้วเฮาก็มาปั้นออกดี แล้วก็มาปั่นน้ำย่านางใส่ค่ะพี่น้อง ปั่นน้ำย่านางใส่แล้วก็เอาผักอีตู่ เอาน้ำปลาร้า เอาชูรสเหยาะใส่ น้ำปลาเหยาะใส่ ข้าวเบือ อย่าลืมนะคะ ข้าวเบือ ตำข้าวสารที่เฮามาแล้วนี่ล่ะ หรือผู้ใดบ่อยากตำก็เอาแป้งข้าวเหนียวใส่ก็ได้นะคะ นี่คือวัตถุดิบของเขานะคะ แซ่บเด้อค่ะ นึ่งออกมาแล้ว บักพริกแม่ครูอ้วนสิใส่บักพริกสดค่ะ แม่ครูอ้วนจะใส่บักพริกสดเนาะ นี่เอาบักพริกฮองก้นจั่งซี้ค่ะ แล้วเฮาก็ตักใส่นะคะ ตักอันหน่อไม้ที่เฮาจะนึ่งละใส่ค่ะ ตักใส่เลยค่ะ ตักใส่ เฮาเอาหมูใส่แล้วค่ะ หมูนี่ เนื้อหมูนี่แม่ครูอ้วนจะใส่หลาย นี่ค่ะ เฮ็ดหมกใหญ่ๆ จุๆ แบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ห่อหมกค่ะ ห่อแล้วก็ไปนึ่ง นึ่งจนเนื้อกะว่าเนื้อหมูเฮาสุกพุ้นล่ะค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ นำใส่หวดไปนึ่ง แต่ว่าเฮาเอาแนวปกเด้อค่ะ มันค่อยหอมเร็ว มันค่อยสุกเร็ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวรอให้มันสุกนะคะ สุกแล้ว เนี่ย หน้าตา เอาใส่จาน ข้าวสวยฮ้อนๆ คุ้ยเข้าไปค่ะ แซ่บมาก